สวัสดีครับสมาชิกพี่น้องผองเพื่อนทุกท่านครับวันนี้พระมหาก็นำเอาพระสมเด็จวรละคังเรียกว่าเป็นหลังหลังหนังสือจีนหรือว่าหลังอักษรจีนนะเพื่อนสมาชิกให้ดูด้านหลังเลยนะครับนี่ ขัวตาซือนะเพื่อนสมาชิกขัวก็คือหลวงพ่อหลวงพี่หลวงตาตาก็คือโตซือก็คืออาจารย์ตาซือเล่าซือคืออาจารย์นะขัวตาซือคืออาจารย์โตนะเนี่ยเพื่อนสมาชิกการกดอักษรลงเอียงเล็กน้อยแล้วก็ดูหนังสือตัวหนังสือเป็นธรรมชาติลึกชัดแท้แน่นอนนะเพื่อนสมาชิกองค์นี้แล้วก็ดูดูด้าน ด้านข้างขอบข้างเขาก็จะปริออกบ้างเล็กน้อยนะเพื่อนสมาชิกดูฝัง,งม้ำแล้วก็สีเขาก็จะคล้้าเหมือนสีบอบช้ำนะเหมือนสีบอบช้ำนะเพื่อนๆเหมือนผิวบอบช้ำนะเหมือนเหมือนเราเดินตําโต๊ะขอบโตนะแล้วก็สีเราบอบช้ำนะี่อย่างนี้เลยนะเป็นที่มาของสีบอบช้ำในปัจจุบันเนี่ยอย่างเงี้ยดูดูหลังนี่รู้เลยนะเพื่อนสมาชิกเนี่ยเห็นไหม ใครที่ดูภาพเป็นเห็นพระอ,ออกบอกพระได้เนี่ยโอโหรู้เลยอย่างเงี้ยหลังเนี่ยไม่ไม่มีแล้วครับโรงงานตกแต่งมาไม่มีดูหลังรู้เลยว่าองค์เนี้ยแท้นะปีออกด้านข้างปีออกดูดูขอบข้างการปาดเห็นไหมนี่คือด้านหน้าใช่ไหมครับด้านหน้าเนี่ยปาดเนี่ยปาดจากด้านหน้าเห็นไหมครับปาดจากด้านหน้าไปด้านหลังปาดเห็นไหมครับเห็นชัดเลยนี่เพื่อนสมาชิกดูเห็นไหมครับ ความงามแล้วก็ดูด้านหน้านี่เราดูไม่ค่อยเห็นหูแต่ถ้าเราดูด้านข้างเราเห็นหูสองข้างลำไรเลยนะเพื่อนสมาชิกเนี่ยเห็นหูทตรงสองข้างก็ขาวเนี่ยเป็นเป็นคราบผงแป้งโรยพิมพนะองค์เนีย้ยคลาสสิกมากนะเพื่อนสมาชิกงามงามมากนะจับเนี้ยเย็นมือนะจับเนี้ยโอ้โหเยน็นเย็นมือ ถ้า <c oughs> ได้ครอบครององค์เนี้พออยพ่อใหญ่มาหาว่านี่โอ้โหใครได้ครอบครองนี่ชัดเจนนะด้านหลังนี่ครัวต่าซื้อคือบอกชัดเจนว่าเป็นสมเด็จโตเลยนะเว <c oughs> ลาเราเวลาเราสองพระเนี่ย เราเราไม่ต้องรีบร้อนนะเพื่อนสมาชิกไม่ต้องรีบร้อนใจเย็นๆนี่พ่อใหญ่มาหาให้ดูเต็มองค์อย่างนี้นะอวจะให้ดูกล้องขยายใกล้ๆไปด้วยกันพ่อใหญ่มาหามีอยู่สององนะเพื่อนสมาชิกที่หลังอักษรจีนรัวตาซือนะพะ่อใหญ่มาหามีอยู่สององไม่ไม่ปล่อยนะมีมีคนจองแนละ้วแต่ว่าพา่อใหญ่มาหาสะสมนะสะสม เนี่ยเพื่อนๆดูสิครับองค์ท่านสวยไหมครับเนี่ยดูสีผิวดูวันณะท่านเนี่ยคือคืองามแบบบ้านๆนะนะพ่อใหญมหาเลยตั้งช่องว่ามาหาสองพระบ้านคือพรอใหญมหาไม่ได้ปล่อยพระนะเพื่อนสมาชิกหลายท่านขอที่อยู่ขอมีลขอเบอร์โทรมาแล้วก็ขอไลายคือไม่ได้เล่นตัวนะเพื่อนสมาชิกแต่ว่า ไม่ชอบความวุ่นวายนะจันถึงสุกก็ทํางานสอนหนังสือเสาร์อาทิตย์ว่างก็ส่องพระจับพระ,ะวันไหนว่างก็เข้าสมาคมไปนั่งจิบกาแฟพูดคุยกับครูบาอาจารย์ผู้มีองค์ความรูนะ้นะเพื่อนสมาชิกดูเราดูดูตัดจากแสงไฟอย่างนี้เราเราไม่เห็นหูใช่ไหมเพื่อนสมาชิกไม่เห็นหูนะแต่ว่าเราเราพลิกดูอย่างนี้เราจะเห็นหูเห็นไหมครับภาพสามมิติเลยนะองค์เนี้ยเห็นไหมครับ เพื่อนสมาชิกเห็นล่องหูไหมครับเนี่ยยาวประบ่านะนี่คือติ่งหูนะครับนี่ยาวประบ่าไหมครับแต่พอมาดูด้านหน้าอย่างเงี้ยเราจะไม่เห็นนะเราจะไม่เห็นแล้วก็มีมีคอหรือผ้าสอเนี่ยเลือนลางบางๆนะเกตเนี่ยโอ้โหสะบัดพลิ้วเลยทีเดียวนะเพื่อนสมาชิกเนี่ยเราจะดู เกตเนี่ยตกทองช้างดูดูการพาดเห็นไหมเพื่อนสมาชิกเนี่ยท่อตัวยาวลงไปยาแล้วก็สะบัดขึ้นมาสะบัดขึ้นมาพาดผ่านซุ้มระครังเห็นไหมครับเราก็จะดูซุ้มระครังเพื่อนสมาชิกเห็นไหมครับซุ้มระครังเขาก็จะไม่ไม่ตึงนะเนี่ยเห็นไหมครับรอยบาก ยุบเนี่ยยุบยาอว,ว้าแหวงข้าวขาวนี่คือคล้ายกับผงแป้งโรยพิมพ์นะเพื่อนสมาชิกเนี่ยข้าวขาวเนี่ยข้าวขาวเนี่เหมือนกับผงแป้งโรยพิมพ์เนี่ยความงามที่เราเห็นสีนี่ก็คือเป็นลักษณะเหมือนกับเป็นคราบลามัตตังอิวนะ ลักษณะเป็นมือประกบกันนะมือขวาประกบมือซ้ายเนี่ยเพื่อนสมาชิกนี่เห็นไหมครับนี่ฝ่ามือประกบประลงพิมพ์ใหญ่ชาจยวรบางเนี่ยฝ่าเท้าเพื่อนสมาชิกเห็นไหมครับลักษณะมีฝ่าเท้าชัดเจนเนี่ยฝ่าเท้าแล้วก็มีสีข,า,ขาวเรียกว่า ผงแป้งโรยพิมพ์มนะบากติดอยู่ยังชัดเจนให้ให้ดูไกลๆแล้วมาดูใกล้ๆนะเพื่อนสมาชิกดูใกล้ๆก,ก,ก,กันบ้างขยายขยายใกล้สุดได้เท่านี้นะเนี่ยเราดูเราดูมวลสารดูเนื้อ เห็นะครับความบอบช้ำผิวที่บอบช้ำในรอยรอยหยักรอยยุบนี่คือเม็ดดำนะเพื่อนสมาชิก เม็ดดำนี่คือเม็ดแดงดูดูร่องดูความงามดูผิวเขาเพื่อนสมาชิกเขาไม่เป็นคือเขาไม่เป็นโทนสีเดียวกันนะนะทุกสีหลุดหลุดออก ชัดเจนเพื่อนสมาชิกดูสิครับโอ้โหครับงามมากนะดูสีดูวันณะเนี่ย เพื่อนสมาชิกเห็นเห็นไหมครับนี่อันนี้เราเรียกว,าาวนะย่าคราบน้ำมันตังอิวนะเนี่ยคราบน้ำมันตังอิวนี่คือเม็ดแดงเม็ดแดงแล้วก็เนื้อเนื้อสมเด็จวรกระังนี่ขาวมันสัมเีเลยนะเพื่อนสมาชิกปูนเปลือกหอยนี่พระในยุคปลายเนื้อนี่ขาวเลยนะเนี่ยด้านใน เปลือกนอกหลุดออกเราจะเห็นด้านในเลยนะเพื่อนสมาชิกดูดูฐานสิ่ง เขาเห็นไหมครับโอ้โหแบบงามมากเลยนะคราบละมันตังอิ่วเป็นจุดๆเป็นจ้ำๆเป็นเม็ดๆมดเนี่ยให้เป็นเพื่อนใหดูด,ด้านหลังนะครับเนีย่ยสี ผิวบอบช้ำนี่แหละเพื่อนสมาชิกดูไว้ให้ติดตานะเวลาเราไปเจอคนขอพูดว่าสีบอบช้ำผิวบอบช้ำอ่ะนะนี่แหละเหมือนเหมือนเราเดินชนขอบโต๊ะขอบเก้าอี้อ่ะนะขาเราก็จะช้ำอย่างนี้แหละครับสีอย่างนี้เลยมิเทา เราเห็นขอบขอบหนังสือนี่เขาก็จะไม่ไม่คมนะถ้าเราเห็นของเรียนแบบนี่จะคมกริบเลยนะเพื่อนสมาชิกพอมาหาเห็นมาเยอะนะเนี่ยขอบเขาเนี่ยจะคมแบบแปลกมากนะไม่รู้ว่าเขาเขาทํายังไงนะคือคนที่เขาดูภาพเป็นเ็าจะรู้เลยรู้ทันทีนะแต่ถ้าคนดูไม่เป็นก็จะเสียเสียเสียเงินนะเสียความรู้สึกนะ อย่างเงี้ยดูเพื่อนสมาชิกดูสิครับดูขอบเขาเนี่ย <c oughs> เห็นไหมครับเขาไม่คมก็มีรอยหยักนะนี่อันนี้เกิดจากธรรมชาติตั้งนั้นแหละรครับ150ปีนะวัตถุโบราณ150ปีนี่โอ้โหผ่านการเวลาถ้าเป็นคนก็สองชั่วยุคคนนะนะสองชั่วยุคคน150ปีเพื่อนสมาชิกสองชั่วยุคนนะสองชั่วยุคนหรือนะสมามช,ชั่วยุคนนะยค,นยคนนะ ก็คือยุคปลายก็สองสี่หนึ่งห้าก็ปู่ป,ปูแล้วก็มาพ่อปู่เราอายุยืนก็หกสิบเก็ดสิบนะพ่อเราอีกอายุยืนก็เก็ดสิบแปดสิบแล้วมาตัวเรานี่ตัวเราอยุเก้าศูนย์นี่ก็พ่อจะมาก็ห้าสิบห้าสิบขึ้นนี่ก็สามชั่วอายุคนนะนะดังนั้นพระพระหนึ่งองค์นี่ก็จะมีเขาเรียกว่าล่องรอยขององค์ความรู้เนาะล่องรอยของภาพ เรื่องราวต่างๆที่บันทึกไว้ให้เราได้ศึกษาเพื่อนสมาชิกดูนี่คือด้านหลังนะครับเม็ดแดงเม็ดดำอันนี้ชัดเลยนะเพื่อนสมาชิกอันนี้คือเม็ดพระาธาตุนะ เราดูอักษรจีนกลัวตาซื้อเต่ลาอักษรเขาก็ไม่คมนะเนี่ยก็จะมน,มนมนทื่อๆออกมาอย่างนี้แล้วให้เราเห็นเห็นไหมครับนี่มนมนทื่อๆอย่างนี้แหละครับ ก็จะเห็นเป็นเม็ดเหล็กไหลก็มีเม็ดดำเม็ดแดงเม็ดพระาธาตุก็เยอะนะครับองค์นี้เนี่ยเม็ดพระธาตุให้เพืเ่อนๆได้ดูขอบข้างนะดูด้าน,นาด้านหลังแล้วก็มาดูข้าง งุดงามแเราก็จะเห็นบ่อน้ำตานะเพื่อนสมาชิกเนี่ยผิวผักก็จะสูงต่ำน,นูน แตกต่างกันนะเห็นไหมเพื่อนสมาชิกสูงต่ำโนนต่างกันเนี่ยเป็นคลื่นเหมือนคลื่นเขาหิมาลัยเลยนะเพื่อนสมาชิกนี่สูงต่ำดำเอียงแตกต่างกันออกไปตามการเวลานะครับเป็นเม็ดเลยนะเม็ดแดงเม็ดดำ เพื่อนๆได้ดูดูทุกมุมนะครับดูทุกม,มุมนี่คือขอบข้างด้านล่างนี่ขอบข้างด้านล่างนะ เห็นมิดแดงไหมครับนี่พระสมกอกําแพงเป็นปาี่หายากนะครับอักษรจีนครวัวต้าซื้อนี่ถ้าใครมีก็รัตนาขึ้นคอ,อนี่โอ้โหแบบงดงามเลยนะผมจีบอลเนี่ยถ้าแล้วขึ้นคอ ยบ่อน้ำตาที่เราเห็นนี่นะเพื่อนสมาชิกภาษาพาก็เรียกบ่อน้ำตาผิวบอบช้ำครูบาอาจารย์ท่านพาเราเรียกแบบนั้นนะครับนี่เราเห็นเม็ดแดงไหมครับนี่เม็ดแดงทั้งสองเม็ดเลยนะ นี่วเขาฝังอยู่ด้านในนี่เม็ดแดงเราก็จะเห็นเม็ดแดงกระจายอยู่ทั่วไปนะครับเม็ดแดงเพื่อนสมาชิกดูองค์นี้แล้วเป็นไงบ้างครับถูกอ,อกถูกใจฝากกดไลค์กดแ,กดแชร์กด สัตว์ใครให้พ่อะอย่มหาช่องส่องพระบ้านด้นะครับขอบคุณครับ